สวัสดีชาวโลกมาพบกับ Ken Onizuka กับวอลบอทอีกเช่นเคยไม่ใช่ วันนี้มารีวิวอุปกรณ์นะครับ พอดีไปได้อุปกรณ์ใหม่มา ซื้อมาใช้เองนั่นแหละ คือในช่องท่องเที่ยวเนี่ย ก็ใช้เจ้า Stabilizer ตัวนี้มานานมากๆแล้วนะครับ มันค่อนข้างจะดีนะ ได้ทั้งกล้อง DSLR ตัวเล็กๆ แล้วก็ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆก็คือกล้อง GoPro นี่แหละ แต่ปัญหามันคือว่าน้ำหนักมันเยอะมาก เวลาเราต้องแบกเป้ท่องเที่ยวเนี่ยบางครั้งต้องมีทั้งอุปกรณ์แคมปิ้งมีทั้งอุปกรณ์เต็นท์ แล้วก็มีทั้งอุปกรณ์ถ่ายทำวิดีโอไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นไมค์เนี่ยกล้องอยู่ประมาณ 2 ตัวจะจับใส่เข้าไปนะครับ ถึงจะเป็นกล้องตัวเล็กก็เหอะ แต่พอมีเนี่ยเจ้า Stabilizer เนี่ยแค่ตัวถ่วงลูกตุ้มถ่วงมาเนี่ยมันก็หนักมากเลยนะครับ มันไม่ค่อยสะดวกเวลาพกพานะครับ แต่มันดีตรงที่ไม่ต้องชาร์จแบตนั่นแหละ ก็เลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีวะ ไปมองดูพวก gimbal พวกอุปกรณ์ Stabilizer อิเล็กทรอนิกส์ดูอยู่นานแล้วว่าจะซื้อนะ เอามาใช้กับกล้อง GoPro ผมนี่แหละ กล้อง GoPro ผมเป็น GoPro 3 รุ่นเก่านะครับ แล้วก็ไม่มีฟังก์ชันการ ทำให้ภาพนิ่งหรือกันสั่นในตัวกล้องนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้มือถือถ่ายเนี่ยจะสั่นยิกๆเลย ก็ช่วงนี้ก็มีความรู้สึกว่าอ่ะน่าจะถึงเวลาแล้วที่จะหาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มาใช้ได้สักที เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีการพัฒนาและการผลิตอย่างต่อเนื่อง จนเผลอๆเนี่ยหลังๆนี่เขาอาจจะไปใช้กล้องที่มันมีฟังก์ชัน กันสั่นอยู่ในตัวไปแล้วนะครับ หรือไม่ก็ ใช้มือถือแล้วก็มีอุปกรณ์ไม้กันสั่นมาให้เหมือนแบรนด์ดังๆต่างๆอ่ะแต่ก็ไม่ค่อยเห็นนะว่าไอ้เจ้ากล้อง Action Cam เนี่ยจะมีไม้กันสั่นที่พัฒนาออกมามีฟังก์ชันเต็มๆอ่ะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นไม้กันสั่นแบบเล็กๆ ทื่อๆ ดูแบบทื่อๆอ่ะวันนี้ไปเจออยู่รุ่นหนึ่งอะนะ ค่อนข้างจะชอบเลยทีเดียวก็คือเจ้า ตัวนี้เลยiSteadyPro ไปเห็นอยู่ใน เว็บซื้อขายสินค้าออนไลน์นะครับ เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย เจ๋งว่า เป็นตัวไม้กันสั่นที่ราคาไม่แพงไม่สูงมากอะนะ ไม่สูงมาก แต่มีฟังก์ชันครบมองเห็นแล้วดูละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้าอะไรนะของ DJI เขาอะ แต่ว่า DJI เขาจะมีเป็นอะไรนะ มีตัวกล้องติดในตัวใช่ไหม พวก Osmo Mobile แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะออกแบบมาสำหรับมือถือ เสียบโทรศัพท์มือถือไว้ถ่ายวิดีโออะแต่ไอรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับ Action Cam นี้ยังไม่เห็นนะ ตัวนี้ก็เลย เห็นตัวนี้ก็เฮ้ยละม้ายคล้ายคลึง <laughs> และอย่างหนึ่งคือมันสามารถมีฟังก์ชันอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะมาก ก็เข้าไปดูนะ ข้างกล่องที่เขาเขียนไว้เลยว่าสามารถ compatible กับกล้อง GoPro Hero หลายซีรีส์มากๆนะ ไม่ว่าจะเป็น3 4 5 6 7 แต่ก็มีวิธีการใส่นะ แต่ละรุ่นรุ่นใหม่ๆนี่อาจจะใส่อีกด้านหนึ่ง รุ่นเก่าๆนี่ก็กลับด้าน เพราะว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือมันเป็น power bank ในตัว เฮ้ย มีแบตเตอรี่ถึง 4,000 มิลลิแอมป์โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เห็นแล้วค่อนข้างจะชอบมากเลยก็คือว่ามันมี motion time lapse motion time lapse คืออะไร ก็เป็นคล้ายๆขาตั้งกล้องที่มันหมุนได้อัตโนมัติเวลาเราถ่าย time lapse นะ ตั้งกล้อง GoPro ไว้ถ่าย time lapse ปุ๊บมันก็จะเห็นภาพตึ๊ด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 ไปเรื่อยๆอ่ะ เจ้าตัวนี้สามารถทำได้ด้วย และที่ เจ๋งไปกว่านั้นก็คือมัน control ผ่านแอปบนโทรศัพท์มือถือได้ ไม่ว่าจะสั่งให้หมุนซ้ายหมุนขวา pan ซ้าย pan ขวานี่ก็สามารถทำได้บนโทรศัพท์มือถือ เฮ้ยเจ๋งว่ะราคาไม่แพงด้วย สั่งเลย ก็เลยสั่งมา อ่ะเราไปแกะกล่องกันดูนะ ข้างในมีอะไรบ้าง เมื่อเปิดกล่องออกมาเราก็จะพบกับ hard case ซึ่งออกแบบมาได้หน้าตาค่อนข้างน่าใช้ทีเดียวนะครับ สวยงามเป็นกล่องขนาด กระทัดรัดนะฮะ แล้วก็เป็นลักษณะของกล่องหลุมนะฮะ ที่วางอุปกรณ์ต่างๆลงไปได้ค่อนข้างลงตัวทำให้อุปกรณ์ไม่เคลื่อนที่เวลาใช้งานนะครับ ภายในก็จะเปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอกับ คู่มือการใช้งาน คู่มือการใช้งานที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับ เพราะมี QR code อยู่ทำให้เราสามารถไปดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งในโทรศัพท์มือถือเพื่อจะใช้งานในการควบคุมนะครับ Control เจ้าตัว iSteadyPro และนี่ก็คือขาตั้ง ซึ่งสามารถเสียบเข้ากับ ตูดของเจ้า iSteady ได้เลย แล้วก็มีสาย USB สาย USB นี่เป็นสายที่ชาร์จเข้ากับตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สามารถ ใช้ในการเป็นสายชาร์จให้กับโทรศัพท์มือถือ ในกรณีที่ทำมันเป็น power bank ได้ และที่สำคัญที่มีช่องสำหรับใช้ต่อ extension arm ในกรณีที่เราสามารถเพิ่มเติมไมโครโฟนภายนอก หรือ ไฟต่อเนื่อง การติดตั้งก็ต้องมาดูนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็น GoPro รุ่นใหม่ก็ให้หันตัวเลนส์เข้าหากล้องนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตั้งแต่รุ่น 3 รุ่น 4 หรือ Yi Camera SJ Camera นี่ก็ให้หันเลนส์ออกด้านนอกนะครับ เพื่อความสมดุลของน้ำหนักในการใช้งาน มาลองติดตั้งกันเลย และนี่อีกหนึ่งฟังก์ชันเด็ดก็คือฟังก์ชันที่ทำให้เจ้า iSteadyPro นี่เป็น power bank นะครับสามารถนำกระแสไฟฟ้าที่อยู่ภายในมาชาร์จให้กับตัวกล้อง Action Cam ที่นำมาใช้งานได้ ในกรณีที่ฉุกเฉินนะครับ หรือไม่ก็ยังสามารถที่จะเป็น power bank ต่อให้กับโทรศัพท์มือถือของเราได้อีกด้วย ฟังก์ชันหลักๆมันก็คือเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยกดค้างนะกดสวิตช์หน้าจอ เราจะเห็นหน้าปัด control อยู่ด้านหลังนะครับหน้าปัด control เนี่ยมีอะไรบ้างมีนี่เลย LED สัญลักษณ์บลูทูธคือเวลามันจะติดต่อกับโทรศัพท์มือถือเวลาเราจะ control ผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยต้องใช้บลูทูธในการ connect เข้ากับตัวมันนะครับแล้วก็จะมี LED แสดงโหมดการทำงานมีจอยสติ๊กที่ใช้ในการ control หมุนซ้ายหมุนขวาเงี้ย แล้วก็มีปุ่มโหมดเพื่อเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันการทำงานปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็มีปุ่ม Hotkey ก็คือคีย์ลัดสองฟังก์ชันนะฮะ แล้วมาดูกันแต่ละฟังก์ชันทำงานยังไงนะลองเปิดเครื่องปั๊บ รอสักครู่หนึ่งนะกดปุ่ม power ค้างไว้3วินาทีมันจะเปิดเครื่องพอมันเปิดเครื่องปุ๊บ เนี่ยปกติมันก็ทำงานแล้วในโหมด default ของมันนะครับ เราคลิก1คลิกปั๊บเข้าไปที่โหมด pan follow ไม่ว่าจะ pan ซ้าย pan ขวามันก็จะ follow ตาม นี่ผมติดกับตัวเจ้าGoPro 3 นะฮะตัวนี้ GoPro 3 นี่ไม่มีฟังก์ชันการ ช่วยให้ภาพนิ่งนะไม่มีพวก Image Stabilizer ข้างในเนี่ยไม่มีเลยถ้าใช้มือถือเนี่ยจะสั่นมากๆโหมดต่อมาก็คือโหมด Pan Tilt Follow ให้กด2ครั้งนะ Double Click สังเกต LED Mode ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ LED Mode ก็จะกระพริบ2ครั้ง ไม่ว่าเราจะ pan หรือก้มลงนะฮะมันก็จะก้มลงตามด้วยความ smooth นะครับ เมื่อเราคลิก3ครั้งนะครับ1 2 3ปั๊บ LED ก็จะกระพริบ3ครั้ง คราวนี้ก็อยู่ในโหมดไหน โหมด All Lock มันจะล็อกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะหมุนขึ้นหมุนลงกล้องก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ สังเกตดูนะครับจะอยู่ในตำแหน่งเดิมตลอดเลย หลังจากนั้นถ้าเกิดเรากด4ครั้ง double click 1 2 3 4 คลิก4ครั้งนะครับ LED Mode ก็จะเปลี่ยนสถานะไปเป็น All Follow ไม่ว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวามันก็จะ follow ตามนะครับ ทุกอย่างเลยจะ follow ตามหมดเลยนะครับ นี่ฟังก์ชันการทำงาน แล้วก็จะมีสวิตช์เลื่อนขึ้นเลื่อนลง F1 F2 F1 F2 นี่ก็คือฟังก์ชันที่ทำให้มัน กลับไปที่ center โดยอัตโนมัติคอยดูนะฮะในกรณีที่ก่อนเรา ถ่ายเซลฟี่ตัวเองอยู่อย่างเงี้ยเรากดดัน ปุ่มฟังก์ชันไปที่ F1 ฟับ มันจะกลับไปที่ center โดยอัตโนมัติ เราก็สามารถจะถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้นะครับ หรือว่าฟังก์ชัน F2 F2 นี่ก็จะเป็น Quick Lock ล็อกทุกอย่าง เป็นฟังก์ชันที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงฟังก์ชันการทำงานแบบอย่างรวดเร็วนะที่ใช้กันบ่อยๆเนี่ยล็อกทุกอย่างละ จากนั้นก็จะเป็นการทำงานผ่านทางโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวลอง เข้าไปดูนะฮะ ในคู่มือก็จะมี QR code ให้เราสแกนเพื่อที่จะไปหา แอปมาติดตั้งในตัวเครื่องนะครับ ก็เมื่อเราติดตั้งแอปเรียบร้อยก็กดเข้าไปนะครับ หน้าแอปนี้ก็จะมีอุปกรณ์ gimbal รุ่นต่างๆ ที่แอปสามารถ control ได้นะครับ เราก็เลือกให้ตรงรุ่นของเราของเราก็คือ iSteadyPro คลิก Confirm ครับปั๊บเข้าไปมันก็จะทำการสแกนหาเจ้าอุปกรณ์ พอเจอแล้วปั๊บคลิกที่อุปกรณ์ครับ หลังจากนั้น ปุ่ม Connect ก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าคลิกปุ่ม Connect ครับ พอเข้าไปปุ๊บเราก็เจอหน้าตา Control คลิกเข้าไปที่หน้าตา Control ครับ เราก็สามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวา เลือก pan ซ้าย pan ขวาได้นะครับ หรือจะ ชิล ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ กดมาที่ Return Center กล้องจะกลับมาที่ Center นะครับ หรือจะเข้าไปที่ ด้านซ้ายจะเป็นรูปกล้องและมีตัว M ก็คือหมายถึง Motion Lapse Motion Lapse ก็คือการเคลื่อนไหวในการใช้ถ่าย time lapse นะ เราสามารถ set up เวลาได้ว่าให้หมุนที่เวลาขนาดไหนนะครับเราก็สามารถเลือกโหมดได้นะว่าจะให้หมุนขึ้นหมุนลงลักษณะไหน เราสามารถ calibrate ค่าต่างๆ ผ่านทางแอปได้ แล้วก็สามารถที่จะเซตค่าต่างๆ ไม่ว่าจะ trim ให้ตัว gimbal เนี่ย เอียงมุมซ้ายมุมขวาลักษณะไหนชดเชยได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบใช้งานจริง ๆ กันดูนะว่าจะได้ภาพมาเป็นยังไง ตัวนี้คือบันทึกแล้วเปิดแล้วก็เดินเดินไปข้างหน้าเฉยๆเลยนะครับ ดูความนิ่งนะฮะ คือจะทดสอบเอาความนิ่งอย่างเดียวเลยว่าภาพ สั่นหรือเปล่า แล้วก็จะวิ่งด้วยนะฮะตอนนี้เราเริ่มวิ่งแล้ว ถือกล้องส่องไปด้านหน้าแล้วก็วิ่งนะครับ ดูว่าแรงสั่นสะเทือนจะมีผลกับภาพขนาดไหนนะครับ แล้วก็วิ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังบันทึกต่อเนื่องนะครับ เราให้ดูกันนะฮะ ในกรณีที่วิ่งไปแล้วถือกล้องไปนะครับ หันกลับมาเซลฟี่ตัวเอง ภาพที่ได้จากการเซลฟี่ตัวเองนะ แล้วก็ หันด้านข้าง ครับสวัสดีชาวโลกเมื่อกี้ไปทดสอบวิ่งมานะครับ แล้วก็เดินด้วยเพื่อที่จะใช้ไอ้เจ้า Stabilizer เนี้ยเช็คดูว่ามันจะทำงานได้ดีหรือเปล่า เกิดอาการเหนื่อยฮะก็เลยต้องเดินด้วยท้องหาอะไรกินก่อน <laughs> หาเรื่องจะกินนะครับบอกเมื่อกี้วิ่งนิดเดียวเองเหนื่อยนะหิวมากเลยต้องหาอะไรกิน <laughs> ร้านนี้ใช้ได้นะ สวยดีเหมือนกันอ่ะน่าดูว่า เป็นร้านสเต็กอยู่แถวบ้านเนี่ยนะ ก็ได้มานั่งกินอยู่ครั้งสองครั้งแล้วทำใช้ได้เลยของกินมาแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> หายหิวแน่เลยว่ะ